พระเคราะห์โคจรต้องกัน ดาวพุธจร ดาวพุธจรต้องลัคน์หนึ่งจะมีโทษหรือจะได้รับความเดือดร้อนบางอย่างเพราะสาเหตุมาจากผู้หญิง ท่านว่าหญิงคนนี้เป็นคู่เวรคู่ศัตรูควรระวังไว้ด้วย ดาวพุธจรถึงดาวอาทิตย์กำเนิด หนึ่ง ทำการสิ่งใดมักจะสมปรารถนา ปัญหาไม่ค่อยมี ถึงมีก็จะแก้ไขได้ไม่ยากนัก สอง จะได้ลาภข้าวของเงินทองสมปรารถนา ดาวพุธจรถึงดาวจันทร์กำเนิด หนึ่ง จะมีผู้ชักนำให้ได้ลาภเงินทอง สอง เพื่อนฝูงจะชักนำสิ่งดีๆมาให้ ดาวพุธจรถึงดาวอังคารกำเนิด หนึ่ง จะมีโทษภัย หรือเรื่องที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าประมาทไม่รีบแก้ไขจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ลุกลามได้ ดาวพุธจรถึงดาวพุธกำเนิด หนึ่ง ไม่ควรเดินทางไปทางทิศเหนือจะมีศัตรูทำร้ายหรือใส่โทษให้ร้ายในวันที่เดินทางไป ดาวพุธจรถึงดาวพฤหัสบดีกำเนิด หนึ่ง จะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ตกใจ หรือสะเทือนใจ หลังจากนั้นจะมีเรื่องที่ทำให้สบายใจ สอง อาจจะโชคดีมีลาภที่เพื่อนนำมาให้ ดาวพุธจรถึงดาวศุกร์กำเนิด หนึ่ง ระวังอย่าประมาท อาจจะโดนหมากัด หรือถูกของมีคมบาดเอา หรือไม่ก็จะมีเรื่องที่ทำให้เลือดตกยางออก เช่นมีดบาดมือหนามเสี้ยนทิ่มแทง เดินเหยียบเศษแก้วเป็นต้น ดาวพุธจรถึงดาวเสาร์กำเนิด หนึ่ง จะมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับญาติพี่น้อง สอง หากไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรเดินทางจากบ้านไปไกลๆ ควรงดการเดินทางต่างจังหวัด ดาวพุธจรถึงดาวราหูกำเนิด หนึ่ง เป็นช่วงระยะมีคุณทำดีและเด่นดัง มีคนเขากำลังแอบอิจฉาควรสังเกตคนรอบข้าง สอง ควรงดการเจรจาที่เป็นไปในทางยกตนข่มผู้อื่น จะทำให้คุณเดือดร้อนและได้รับโทษได้ ดาวพุธจรถึงดาวเกตกำเนิด หนึ่ง ควรเจรจาพองาม อย่าพูดพล่ามไปจะทำให้เดือดร้อนภายหลัง สอง ระวังเรื่องของมีคมจะบาดมือเอา ควรหลีกเลี่ยงของมีคมต่างๆ ดาวพุธจรถึงดาวมฤตยูกำเนิด หนึ่ง ได้เห็นของแปลกๆน่าพิศวง ได้เห็นของที่ไม่คาดคิดมาก่อน สอง ได้เดินทางไปยังถิ่นแปลกตาแปลกใจ สาม ได้เดินทางกระทันหัน สี่ ได้พบสัตว์แปลกๆหนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ